ของพี่นี่บวชกับหลวงปู่ธรรมรังสีเลยใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เอ้หลวงปู่ท่านตอนนั้นท่านทักพี่ว่าอะไรนะ
ตอนนั้นไปบวชพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว
ไม่ใช่เหตุที่ได้บวชเนี่ยท่านทักพี่ว่าอะไรตอนนั้นอ่ะ
นุ่งขาวห่มขาวก่อนสิไปบวชพราหมณ์เราไม่ได้ไปบวชพระไปอยู่ 7 วัน
อ๋อ อ๋อ ครับแล้วยังไงต่อพี่
ทีนี้พอวันที่3เนี่ยท่านก็มาทักว่าคนไปเป็นหมื่นถูกไหม
ครับ
เขามาทักพี่คนเดียวว่า โยม บวชพระน่ะบวชพราหมณ์ได้บุญน้อยบวชพระดีกว่า
อ๋อ
ทักว่าอย่างนี้
แล้วพี่ตกใจไหมล่ะเจอทักอย่างเงี้ย
พี่ก็ตกใจขนลุกว่าเอาทำไมท่านพูดอย่างนี้เนี่ยคือบอกว่าผมไม่ได้ลาครอบครัวลาพ่อแม่ลูกเมียมาเลย
ครับ ครับ
จะไม่มีอะไรมาเลย
ครับ
ท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้อาตมาอาจ จะเป็น อุปถัมภ์ให้จะเป็นอัฐบริขารให้สบงบาทจีวรใช่
เอ้ยเรื่องจริงเหรอเรื่องจริงเหรอพี่
เรื่องจริงสาบานต่อบนจักรวาลนี้ก็ได้
ท่านเป็นเจ้าภาพในการบวชให้พี่เหรอฮะ
ใช่อัฐบริขารหาให้พี่เลยเป็นอุปชา
เตรียมพร้อมให้พี่ทุกอย่างเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็บวชกับท่านอยู่ได้ประมาณ27 วัน29 วัน
ครับผม
คืนก่อนจะสึกเนี่ยฝนมันตกอย่างภาคฤดูร้อนเนี่ย
ครับครับ
ฝนตกแล้วก็มีงูเหลือมใหญ่ๆเท่าขาเนี่ยมาเลื้อยหน้ากุฏิเพิงหมาแหงนที่ท่านสร้างให้
ครับแล้วแนวทางการปฏิบัติของสายหลวงปู่ธรรมรังสีเป็นยังไงบ้างพี่ ตอน
สวดมนต์ไหว้พระตื่นตี 4
ครับ
ตอนเย็นทำวัดเย็น
ครับผม
เข้าวัดจะเดินจงกรมอยู่ในป่า
ครับ
นั่งภาวนา
อ๋อ
มีแค่นี้ภาวนาเป็นหลัก
กิจวัตรก็วนอย่างนี้ทั้งวัน
ใช่ หนักกว่าเรียนนักเรียนในร้อยตำรวจอีก
แล้วหลวงปู่นี่เป็นท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจริงหรือเปล่าพี่รู้วาระจิตคนจริงไหมเท่าที่พี่
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเพียงแต่ว่ารู้ว่าท่านมีเมตตาบารเมตตาสูง
มาฮะ
แมวหมากาไก่มานั่งคนร้อนๆไปเย็นหมด
ครับ
เย็นเราไปนั่งอยู่ก็เย็นยังก็เปิดแอร์นี่ร้อนๆนี่โอ้โหเย็น
แล้วสมมุติใครแล้วร้อนไปอยู่ใกล้หลวงปู่นี่จะเย็นเลยเหรอพี่
เย็นหมดเลยแผ่เมตตาแรงเมตตาบารมีแรงมาก
โอ้โห
ครับ
ท่านเป็นสังฆราชสองแผ่นดินเหรอครับได้ข่าวมา
เขาให้สมญานามอย่างนั้นเขานิมนต์ให้เป็นสังฆราชท่านไปรับ
ครับผม ครับ
ท่านไม่ยึดติด
ครับผม
ในลาภยศตรงนั้น
ในชีวิตพี่พระภิกษุสงฆ์พระเกจิที่สุดคือหลวงปู่ธรรมรังสีใช่ไหมครับ
ใช่เป็นพระอุปัชฌาย์พี่ไง
อ๋อ
เป็นพระอุปัชฌาย์
แล้วพี่เวลาเจอปัญหามาพี่นึกถึงท่านก็ผ่านทุกอย่าง
บวชนะ ก็ปกติพี่ใช่นึกถึงท่านแล้วปกติพี่มีภูมิอยู่แล้วพี่มีภูมิอยู่แล้วว่า
ครับ
เราเชื่อมั่นในกรรมดี
ครับผม
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อมั่นในพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ไปเจอท่าน
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติแต่พี่เห็นพี่อย่างเงี้ย เห็นพี่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าในจิตใจของพี่พี่เป็นคนศรัทธาในพุทธศาสนาเชื่อมั่นในกรรมดี
ครับโอเคครับขอบพระคุณครับพี่
ครับ ครับ